สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ สมาคมกู้ภัยคนเมืองร่วมกับมูลนิธิธรรมกายวัดธรรมกายวัดผดุงราษฎร์เพชรบุรี วัดแม่สารป่าขามจังหวัดลำพูน เทศบาลตำบลเวียงยอง นำโดยพระครูกิติปริวัตินิเวศรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูน เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดลำพูน เจ้าอาวาสวัดแม่สารป่าขามตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนางสาวสิริมาพร รัตนภูมิสิริ นายกเทศมนตรีตำบลเวียงยอง ร่วมมอบถุงยังชีพจำนวน แปดร้อย ถุง ใน แปด ชุมชนของเขตเทศบาลตำบลเวียงยอง โดยมีชาวบ้านแห่เข้ามารับของกันอย่างล้นหลาม และได้รับการสนับสนุนการจราจร และความอนุเคราะห์จากสมาคมกู้ภัยคนเมืองลำพูน นำกำลังพลและรถยนต์เข้ามาอำนวยความสะดวกโบกรถและขนของช่วยแจกจ่ายกับชาวบ้าน เทศบาลตำบลเวียงยองได้แจ้งประชาสัมพันธ์สำหรับหน่วยงานองค์กรมูลนิธิบริษัทห้างร้านสมาคมต่างๆประชาชนทั่วไปที่มีความประสงค์สนับสนุนยานพาหนะวัสดุอุปกรณ์บริจาคน้ำดื่มอาหารข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคและสิ่งของอื่นๆรวมถึงบุคลากรในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตำบลเวียงยองโดยสามารถติดต่อประสานงานให้การช่วยเหลือและบริจาคได้ที่ศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเทศบาลตำบลเวียงยองงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเวียงยองโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 เพื่อทางศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเทศบาลตำบลเวียงยองจะได้กระจายงานการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้ครอบคลุมทั่วถึงไม่ซ้ำซ้อนทุกหมู่บ้านในตำบลเวียงยองต่อไป